เอาไปเลย
แล้วสภาพนี้ด้วย
ซื้อมา15ลังตัวมันไม่ได้ขายง่ายเลย17ไม่แพงหรอกแต่มัน ยังมีอยู่
อืม
มี
15ก็ยากนะ
15ซื้อได้ดิ
เนี่ยนะ15
ขายไม่ง่ายพี่ชั่วโมงนี้
แต่ทีต้องไปต่อเขาดิ บล็อกอะไรวะ
ธรรมดาสุดพี่เงินไม่ค่อยเจอนิยมหรอกเงินนิยมน้อยเงินมีแค่2บล็อก เงินมีแค่3บล็อกมีธรรมดาบอลแล้วก็รอใหญ่
อยู่ในเหตุการณ์ดิเขาไหลกันมาคนละ500 500
งั้นต่อไม่ได้เลยพี่
ไม่น่าไปอยู่ในเหตุการณ์นะรู้สึก แล้วมัน
เขาซื้อมา10
ไม่กระจกด้วย
เขาซื้อมา15
ขายได้อะไรของขาย
ไม่เข้า20,000แต่มันขายไม่ง่ายพี่ชั่วโมงนี้
มันช้าใช่ไหม
มันช้ามันออกตัวไม่เหมือนทองแดง ถ้าบนช่วงก่อนอ่ะ20ขึ้นได้อยู่พี่ ชั่วโมงนึงซื้อ15ลังส่วน16จริงๆ16ซื้อได้พี่แต่มันมีอยู่2 องค์ไงพี่ ผมไม่อยู่ครบเลยเรื่องเงินอ่ะเงินหายากตอนนี้นะ ต้องถือรอรอบหน่อย
ทองแดงยังอยู่เยอะอยู่เลยเนี่ยแล้วได้มาเพิ่มอีกเลย
ไปซื้อไปพี่
โอ้
มาแล้วเหรอ
มาตั้งนานแล้ว
อ้าวเฮ้ยโอ้ยไม่บอก
มาตั้งแต่มึงดู15ไม่ไหว16ไม่ไหวแล้ว
ปล่อยให้เราสวดเขาอยู่ได้
ปล่อยให้เราสวดเขา
อ่ะ
นี่ พระของเราลงไป แพลตฟอร์มนี้ ของเรา ตก
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีอะไรวะ
ครับ
ปีอะไรวะ1718วะ
18พี่17เป็นเสมา
อาจารย์วอก็มี อาจารย์วอไลฟ์ไปเลย2 เหรียญ
แล้วเอาฝ่ายจะมาขายด้วยเหรอ
เผื่อเขาเรียกเหรียญพี่
เหมือนเพศ3,000นะพี่
เอาแค่2,000ก็ไปเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ก็
ยังอยู่
ที่องค์ผมไงก็เอาองค์ผมไปอ่ะ
อ๋อ เออ แพนไลน์ก็โซโล่ของ
สวัสดีครับ
โซโล่ไปแล้ว
สวัสดีครับ
เผื่อจะติดเชงไปด้วย
เผื่อเขา จะอุดหนุนของเรา
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ครับพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
สวัสดีครับวันนี้ก็อาจจะ speed นิดนึงนะ
วันนี้เร็วเพราะว่า
นี่เร็วนะนาทีเดียวพอวันนี้
Wor Thaprachan มีธุระนะครับ
โยนมาเลยนะ
เราก็ต้องไปตีปิงปองต่อ
ใช่ พอเหอะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไหวพี่เอาไหมอีกนิดหน่อยไหม
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปเตรียมงานอีก
อ๋อเหรอ
จะบอกนะผิดช่องอีก
งานวันเสาร์นะพี่
ผิดช่องผิดช่อง
ว่าอยู่ไม่มีคนดูเลย
ผิดช่องผิดช่องผิดช่อง